สวัสดีค่ะ พบกับรายการวอลเล่เครซี่ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพค่ะ โดยผลการแข่งขันนะคะปรากฏว่าทีมชาติอิตาลีนะคะคว้าแชมป์ไปครองในปีนี้ตามคาดเลยค่ะ ส่วนรองแชมป์นะคะเป็นของทีมชาติตุรกีค่ะ อันนี้ก็ต้องขอยอมรับเลยว่าแอดเนี่ยไม่ได้มองตุรกีเลยนะคะว่าจะเข้ามาลึกถึงรองแชมป์ได้ขนาดนี้นะคะ และทีมที่ได้อันดับ 3 หรือว่าเหรียญทองแดงไปครองในปีนี้ก็คือบราซิลค่ะ ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆที่บราซิลเนี่ยดันไปเจอกับอิตาลีนะคะในรอบ 4 ทีมสุดท้าย ก็เลยทำให้ต้องตกไปชิงเหรียญทองแดงนั่นเองค่ะ แล้วในที่สุดบราซิลก็ทำได้สำเร็จนะคะ สามารถคว้าอันดับ 3 หรือว่าเหรียญทองแดงในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ไปครองได้สำเร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมการแข่งขันกันสักหน่อยนะคะ คู่แรกนะคะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติบราซิลกับทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ เป็นการชิงอันดับ 3 ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ค่ะ ต้องบอกว่า 2 เซตแรกนะคะ ทีมบราซิลนั้นเนี่ยนำทีมชาติญี่ปุ่นไปนะคะ ไม่คิดเลยว่าทีมบราซิลเนี่ยจะเล่นได้ง่ายขนาดนี้ แต่พอมา 2 เซตหลังนะสิคะ ทีมญี่ปุ่นนะคะฮึดสู้ขึ้นมาค่ะ ต้องบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะนำไปแล้วถึง 2 เซตก็ตาม เซตที่ 3 และเซตที่ 4 เนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นกลับมาฮึดสู้แล้วก็คว้าไปได้นะคะในเซตที่ 3 และเซตที่ 4 สุดท้ายต้องมาตัดสินกันเซตที่ 5 ค่ะ แล้วก็บอกว่าเซตที่ 5 เนี่ยเล่นกันไปถึงแต้มดิวส์เลยด้วยนะคะ จนสุดท้ายแล้วนะคะ ทีมชาติบราซิลค่ะ อาศัยลูกบล็อกที่แข็งแกร่งนะคะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยตีไม่ผ่าน ส่งผลทำให้ทีมชาติบราซิลเนี่ยเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ ไปในเซตที่ 5 ค่ะ ต้องบอกว่าดิวส์กันมันหยดเลยนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ ตอนแรกแอดนึกว่าจะจบที่ 3-0 หรือไม่ก็ 3-1 ซะแล้วนะคะ แต่ที่ไหนได้นะคะ ลากยาวกันไปถึง 5 เซตเลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเกมคุณภาพจริงๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆที่เข้าไปชมในสนามเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่หนึ่งที่จะเป็นที่จดจำของแฟนๆเลยค่ะ และต่อมานะคะคู่ชิงชนะเลิศของเรานะคะ นั่นก็คือทีมชาติตุรกีพบกับทีมชาติอิตาลีนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่า 2 คู่นี้นะคะ เล่น 5 เซตเหมือนกันเลยค่ะ โอ้โห เป็นคู่บิ๊กแมตช์ระดับ 5 ดาวจริงๆเลยนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ ระหว่างอิตาลีกับตุรกีค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ ตุรกีก็ต้านทานความแข็งแกร่งของอิตาลีไม่ไหวนะคะ ยิ่งในช่วงสุดท้ายของเซตที่ 5 นะคะ ต้องบอกว่า แต้มบล็อกของอิตาลีเนี่ยมารัวๆเลยนะคะ ไม่ว่าตุรกีเนี่ยจะส่งให้ใครตีก็แล้วแต่ตีไม่ผ่านบล็อกเลยค่ะ จนทำให้สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ทำให้อิตาลีนะคะสามารถเอาชนะตุรกีไปได้ 3-2 เซตแบบสุดมันเลยค่ะ แล้วก็คว้าแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 2 นะคะ หลังจากที่อิตาลีเนี่ยเคยคว้าแชมป์โลกในปี 2002 มาแล้วค่ะ ทางรายการ Volley Crazy ของเรานะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติอิตาลีด้วยนะคะ ที่คว้าแชมป์โลกในปีนี้ไปครองได้ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอีก 2 ทีมด้วยนะคะ อย่างตุรกีนะคะที่ได้รองแชมป์แล้วก็บราซิลนะคะที่ปีนี้ได้ที่ 3 ไปครองค่ะ และสำหรับรางวัลส่วนบุคคลนะคะสำหรับ MVP แล้วก็ Best Setter นะคะตกเป็นของออโรจากอิตาลีค่ะสำหรับ MB นะคะตกเป็นของแอนนาดาเนซี่นะคะจากอิตาลี แล้วก็เป็นของเออร์ดาเออร์เดมนะคะจากตุรกีค่ะ รางวัลริเบโรยอดเยี่ยมนะคะตกเป็นของ เดจาเนโรนะคะจากอิตาลีค่ะ ส่วนรางวัลบีหลังยอดเยี่ยมนะคะก็ตกเป็นของวากาสจากตุรกีค่ะ และหัวเสายอดเยี่ยมนะคะตกเป็นของอิชิกาวะมายูนะคะจากญี่ปุ่น และกาบี้กิมาเรสจากบราซิลค่ะ เรียกได้ว่าปิดจบไปอย่างสวยงามเลยนะคะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลโลก 2025 ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับผลการแข่งขันที่ออกมาตรงใจเพื่อนๆกันไหมเอ่ยยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะมิฉะนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ